มา
당장은
สอนลงแบบธรรมชาติกัน
이 앞 을 달릴 엄두가 나지 않 는구 려.
เอ้ยพูดมาจังไงนี่ เอาละว่าฉันเน้นตัวเลยก็ได้ แต่ถ้าที่สุดคือเน้นแทงยิ่งแทงยิ่งดีอ่ะ เดี๋ยวผมเอาตัวที่คิดว่าคุณน่าจะมีกันแล้วกันเอาเป็นยีสังม้าน่าจะมีแหละกับเลเฮง ไอฉูอ่ะร่างนี้แรงสุดละ เจเกอร์ อ่ะนี่ก็ได้ มันที่แต่นี่ไม่คำใช้อยากใช้ตัวใช้ไปเลยอะ
사냥감인가?
ทุกอย่างอยู่ที่การคุมล้วน
몸 이 끓어오르는
ละครไม่เกี่ยวเอ้ยแต่ก็เกี่ยวแหละเรื่อง damage มาวิธีเล่นง่ายๆนะแบบง่ายจริงๆนี่เห็นนี่ไหม นี่คือส่วนร่างกายนี่คือส่วนปีก เห็นนะเราจะเล็งที่ปีกมัน ก็ทุกคนรุมไปเลยที่เหรียญเดียว แล้วก็ดูนะว่าใครเชื่อชนโหดสุดก็เอาชนผมจะเอาเป็น ลูกฉูร่างนี้แล้วกัน เกเกอร์ดีกว่า เฮ้ย ผมขอลูกฉูแล้วกัน
받아볼 텐가?
하나 넘고 둘 넘고 꺾어 제쳐라!
내 뒤.
โอ้ เอาเรื่องฤาษีคนนี้นี่เหรียญโหดซะด้วยนั่นน่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นทุกคนต้องอยากเป็นอย่างผมแล้วกัน
이것밖에 못하나.
แต้มเดี๋ยวก็ไม่ให้
빈틈투성이군. 쓰레기다.
นี่ปีกแตกแล้ว
허술 하군.
ง่ายขึ้นเยอะเลย ตอนนี้ปีกไม่มอหายไปนิดหน่อยแล้ว รอแป๊บนึง นี่พอปีกหมด ทุกคนเลยที่ ก่อนที่มันแตก กด damage ก็ได้นะ ให้เลยที่ส่วนที่มันแตกอ่ะ
빠르게 처리하지. 자세가 무너졌나?
회풍.
ยิงตีต่อเนื่องดีจริงๆเว้ย แรงแรง อันนี้มันงอปีกมาแล้วอันนี้อันตรายมากๆต้องชนชนะ เดี๋ยวโดนไฟเผาตาย คำถามคือชนะไงใช่ไหม คำตอบคือนั่นดิ อ้าวเราชนะมันดีวะ อันนี้พอไหว แต่อันเนี้ย นะเกาะมันมี200เอ๊ะผมมีวิธีกด damage โอเคอย่างงั้นเอานี้ทุกคนเล็งปีก เล็งเหรียญเดียวไปเลย แล้วสุดท้ายเป็นคนปิด ผมจะให้เป็นมือช้อนนะปิดเล็งที่เหรียญเดียวไปก่อน เพราะ speed เป็น1 speed แล้วตั้ง4งั้นก็ตีก่อนอยู่แล้ว
받아볼 텐가?
ไป
내 뒤.
사정없이 몰아칠
자세가 무너졌나?
นี่พอปีกมันแตกมันก็ใช้ท่าไม่ได้แล้วก็ตีฟรีอย่างเดียวง่ายไหมล่ะสูตรเนี้ย อุ้ย อย่าไปกลัวด้วยหนู เธอหน้าเราแตกแน่นอน ว่ะ
다소 즐겁군.
อันนี้เหมือนเดิม เล็งจุดเดียวไปเลย เหมือนเจองูตีหัวนี่เราเจอแมงเม่าตีปีก
빠르게 처리하지.
ตัวนี้บ้านๆหน่อยนะแลกกับ
자세가 무너졌나?
คมเสียงนิดนึง
회풍! 에?
전력으로 상 대하마.
เลเฮงเหรียญแดง ถ้าเราไม่จบตัวนี้เลเฮงเราตายไปตั้ง75แรงๆเว้ยไปละผมยอมก่อนเดี๋ยวเสียแต้ม ถือว่าเราชนะนะ